แม่น้องนี่มาอ่านฮะอ่านอัดขຽນก่อนเราวะ มาสอนอยู่นี่แหละ พาน้องนี่มาเล่นแถวนี้แหละ
ถือว่าข่อยมาเหตุการณ์ที่งานนี่ข่อยก็ บางทีข่อยก็สอนอยู่สอนลูกสอนหลาน
โอ้ย
ข่อยก็สอนปูปลาปูกอไก่กอกาอะไรเนาะข่อย ทำมาสอนภาษาฝรั่งโอ้ย เป็นแล้วแล้ว
โอเคโอเคเอาสบายดีพี่น้องเด้อเดี๋ยวค่อยไปเอาอันสั่งไม้ก่อน
โอ้ยเนาะพา
ตอกเลยนี่
กระทิ้งเลย โอ้ยผมเข้าใจอะไร
เห็นคือกินอยู่นะ
เห็นด้วยนะ เอาสิเลย มาตอบเพิ่นนี่มึงแน่น่ะ มึงแน่จนบ้ามป้า เฮ้ย หาเรื่องไอ้ข่อยมึงแน่หา พานี่มันเป็นน้ำพาเพิ่นเอามานี่โอ้ย
อ้าวเนาะพี่น้องเนาะเปิดคลิปมานี่ก็ แดดๆแหมๆในเด้อพี่น้องเด้อ กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทางลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทางไทยพ่อแม่พี่น้องทั้งต่างประเทศนะพี่เนาะ มาพี่น้องมาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้กลับมา อยู่ดินดอนต้นหญ้าของน้องส้มโอพี่น้องเนาะซื้อผ้ากระจาดมา นี่แหละแอมผ้าแอมไทยให้เพิ่นนี่แหละเนาะพี่เนาะจังได๋ลุงก็ต้อง กราบขอบคุญขอบคุณขอบมุขขอบใจเอื้อยใหญ่ใจดีเฮาพี่น้องเอ้ยเอื้อยเพิ่นก็ สดซอยนี่แหละพี่น้องเนาะซื้อดินดอนตอนหญ้าให้ทางน้องส้มโออะไรเพิ่นก็ เห็นว่ามันบ่แล้วบ่ทั่วมันขาดงบประมาณเอื้อยเพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้ลุง ซื้อผ้ากระจาดพี่น้องเนาะโดยแป๊บนึงแป๊บนึงพี่น้องเอ้ย ตัว พุ่น มาทางไหนมาทางไหนเอาทางไหน เอาพี่น้องเนาะ เอาเนาะพี่น้องเนาะเปิด กลับกล้องมานี่ก็โอ้ยสั่งมา10ปลายแผ่นพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็มาเอานี่ลุยแล้วบาดที่เนาะเบาลี่เบาหลอดเลย อารมณ์ อย่าฮ้อนตามแดดเด้อมื้อนี้เด้อใจเย็นๆเด้อ เอา
บ่ฮ้อนดอก
จักหน่อยสิให้ข่อยเบิ่งจักหน่อยนี่เนาะ พี่แล้วทางมันห่มเฮามันห่มเฮาก็ มันห่มอยู่เฮาก็เฮ็ดทางห่มก่อนใหญ่เบิดซุคนได้ล่ะว่า นั่นแหละนั่นแหละเฮ็ดทางมันห่มก่อนนี่ตีทางนี้แหละก่อนเฮ็ดได้สั่นโอ้ย
ไปเด้อ
โอ้ยสบายด
แรงก็
ี
บ่ได้ยังตอนบ่ายๆจังโมงนี่เนาะ
โอ้ยบ๊ายบายจากมุง
แห้งก็ขึ้นไปเยี่ยมเอาทีก็ยิ้วคือว่าแล้ว
คน โอ้ยสลาดแน่กินข้าวก็คือว่ากินคำใหญ่อยู่ เอา จี้แหละข่อยเว้าอยู่คันว่าเฮ็ด ท่านได้กินข้าวเฮ็ดเนี่ยมันขยันขันแข็ง คันกินข้าวอิ่มแล้วมันอยากเลือะเทอะทะได้คนมันอิ่มเลยเด้ เห็นบ่ ນັບ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ຍູ້ໂລດ. ໂອ້ຍເນາະ
ແຂງແຮງເດ້ ຂ້ອຍບໍ່ແຂງແຮງ ຄືວ່າຫາແວ່ນອອກເດ້.
ໂອ້ ເປັນຈັ່ງໃດຄືອາລົມບໍ່ດີແທ້? ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງດີກວ່າ.
ສະບາຍດີ.
ອີ່ມເລີຍເນາະ ງ່ວງແນ່ນີ້ເນາະ. ອີ່ມເລີຍງ່ວງແນ່ນີ້. ເບິ່ງ <laughs> ເມື່ອວານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນວ່າທາງໄອ້ຊ່າງເຕ້ຍລາວວ່າ ວີບໍ່ ວີບໍ່ ຢູ່ທາງນີ້ນອນສະລະເງງຢູ່. ໂອ້ຍ ລາວວ່າເຜິ້ງຕອດຕາຍແລ້ວຈັກນັ້ນລາວວ່າ. ເອົາທາງໃດ? <laughs> ໂອ້ຍເນາະ.
ກະຫົນໄປອີກແລ້ວເນາະ ມັນຊິຍ່າງເຂົ້າ ມັນກໍມ້ວນມາເຂົ້າກາງ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ. <laughs> ກໍບໍ່ໄດ້ຂີ້ຫໍ້ຫຍັງດອກ ຂ້ອຍຂີ້ຫໍ້ແຕ່ວ່າຢ້ານແວ່ນຫຼຸດນີ້ແຫຼະ ດຽວນີ້ນະ.
<laughs>
ໂດຍ ພໍເອົາສາມເລີຍບໍ່ໂຕນີ້ນະ? ໂອ້ ແຂງ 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 ແຂງ. ກະວ່າພໍຢູ່ບໍ່ ບໍ່ຫຼອດ?
ພໍ
ພໍເນາະ. <laughs> ຢາກເດ້.
ເອົາເລີຍ.
ເອົາ ເອົາ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ. ເກັ່ງກັນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ນະ.
ໂອ້ ໂຫ ເອົາຜູ້ດຽວເອີຍ.
ແຂງແຮງ ແຂງແຮງ. ພີ່ນ້ອງເນາະ ເບິ່ງມາທີ່ນີ້ ນີ້ແຫຼະ. ໂດຍ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນນີ້ກໍຄືໃຫ້ເພິ່ນເອົາລົງກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊິຕອກອັນນີ້ກ່ອນບ່າວ ນີ້ນະ ຂ້ອຍວ່າຊິແອ້ມຝາກ່ອນເດີບ່າວເດີ. ຢ່າໄປເຮັດເດ້ ແດດໆຮ້ອນໆ ຢ່າໄປເຮັດເດ້ນັ້ນນະ.
ໄປເບິ່ງລົມກັນເດີ.
ໂດຍ ເຮົາຕັ້ງທາງຍາວນະ ຕັ້ງທາງຍາວ ວິດບໍ່ ຕັ້ງທາງຍາວ?
ສູງເບິ່ງ
ສູງໂພດບໍ່?
ໂອ້ ມັນຕັ້ງທາງຍາວ.
ໂດຍ ວ່າໄງ ຕົວໜຶ່ງເຮົາຕ້ອງຕັດໃສ່ອີກເນາະບ່າວເນາະ ຫຼືວ່າໃດໆ? ເຮົາຕ້ອງຕັດເຄິ່ງບໍ່ ຫຼືວ່າໃດໆ?
ເຮົາຕັ້ງທີ່ຢູ່ໄດ້ 80 ໄດ້ ຫາຕັ້ງໃສ່ນີ້.
ເຮົາຕັ້ງຂຶ້ນນະ ຄັນຕັ້ງຂຶ້ນນີ້ຊິປະມານ 80 ເນາະ.
ເອົາ ຊ່ວຍເອົາອອກ ເຮັດເບິ່ງ ມັນຫຼໍ່ນະ ເລາະ ຟອງຢູ່ນີ້ ຖອດມາໃສ່ດູ ມັນຊິ ກະວ່າມັນຊິຮອດໃສ.
ໂດຍ.
ຕົວນີ້ນັ້ນ
ເອົາມາ
ແທ້ກະ
ໄດ້ກັນ
ໂດຍ
ເນາະ.
ຮະ?
เอาก็ตัดเอา ตัดครึ่ง
แหกยาวสิเฮ็ดใส่
แมน
เนาะ
แมนแหกยาวเลย
ถ้ามัน คำตัดทั้งสั้นนี่
บ่ได้แต่ตัดทางยาว ตัดทางยาวช่องเดียวกันเลยตัดแบบเดียวกันเลยนะ
เขาจะเอา80นี่ตั้งที่น่ะมัน
โอ้ยเปลืองมันเปลือง มันเปลืองหลาย อันนี้ว่าไงว่า2แผ่นนี่ได้ให้นี่3แผ่นเนี่ยมันให้มันได้ข้างหนึงเลย3แผ่นได้ข้างหนึงเลยแม่นบ่ล่ะเนาะบ่หลอดเนาะ
บ่นี่นะ ตัวนี้นั่น มันเต็มแล้วตัวนี้
โดย
มันสิได้ ตัดออกมันสิยาวเลย
บ่ตัดก็ได้เฮาเลื่อมเอาเลื่อมมาทางนี้นะเลื่อมมาทางนี้ เลื่อมมาเลื่อมเอา คันว่ามันพอนะบ่ตัดยันบ่ตัดยันว่ามันเสียเวลาเฮาครับ
เอานี่แหละก็เศษตัวเศษมันได้ใส่ที่อยู่แล้วอันนี้พอดีอยู่ได้นะ
เศษมันบ่
เอานี่เด้ใส่
ตัวนี้นี่ค่อยว่าจะให้แหกกลางเลยนะเศษมันนี่เนาะบ่หรอเนาะ แหกตัวแหกนี่ฝั่งนึงก็ใส่ตัวนั้นฝั่งนึงก็ใส่ตัวนี้นะว่า มันสิพอดี
เบิ่งก่อน
ใส่นี่เบิ่งก่อน
เอาเรื่องเพื่อแม่นซื่อ
แม่นแม่น
มันยังเหลือเท่าไหร่จังเฮ็ดมันเนาะ
แม่นแม่นแม่น นั่นแหละแต่ว่าค่อยว่าพอมัน12แผ่น อันนี้ฝั่งละ3แผ่นหนึ่งเนาะ
เหลืออีก
ฝั่งนี้ก็3แผ่นฝั่งนี้ก็3แผ่น6แผ่นแล้วจากนั้นกับ ประมาณ3แผ่นไปพี่น้องไปตัวนั้นก็เฮาก็อันนี้เด้
มันเหลือก็
โดยเวลามันดุดนั่นเฮาก็พยายามอันสารไว้สินะสอดไว้มัน
มันเหลือก็พอดีแล้วบ่ใช่ให้ครัวข่อย
เฮือนครัวเจ้าก็บ่ได้มีบ่ซะ
นี่มันฝากกระตาอันนี้เลย
ไล่จักปีบ่าวใส่ผ้ากระจาดนี่บ่
โอ้หลายปีเลย
หลายปีบ่
เพิ่นข่อยกัน หลายปีเลย
โดย นี่ละ
ตัน80
โดย
80นี่ก็
ว่าไง
โอ้ยเปลือง
โดย
กินมัน
มันบ่ได้อันนี้เขาตัดทางยาวเนี่ยตัดทางยาว
ตะกี้แล้วเขาว่านั่นน่ะ ข่อยมาเฮ็ดสองลังนี่ข่อยปันใช่ เต็มเปิ้เลยนะมันหักทั้งนี้มันมีแต่ เม็ด70เรื่องอันนี้นะ
โดย
ทางสั้นนี่ ขากระตาดนี่
โดย
น่าเขาสิตัดเฮ็ด80เพิ่นก็บ่
เอาเนาะสร้างว่าแท้เจ้าก็ได้มัน
ผมขายแพงมันเพิ่นเบียด
โดย แพงอีหลีเด้อเขายอมรับอีหลีเนาะ
ขายแพงเบียด
ปีกายนี่เนี่ยบ่แพงแพงทุกลาวก็แพงคือกันเขารับมาแพงเขาก็ขายแพง
ขายกะละมังก็ขายแพง
ฮะ
ขายกะละมังก็ขายแพง บัดเปลี่ยนมาบัดจะได้ถือ
คันขายนี่แพง คันเปลี่ยนมาเขาบอกว่าได้อยากได้สามมันนี่บ่ได้
บัดมาฮะโตโทไปสั่งนี่ก็จะกะละมังกระโตกละใบนี่ บ่เปลี่ยนแล้ว
โดย
ไปหากระแตดีกว่า
ไว้พาไปหากระแตหาเล่นดีกว่าเนาะ เอา <coughs> เอาตะปูนั่นได้บ่หลอดเด้อ
แล้วก็ปูตกแล้วก็ซี
ปูตกดังกะซีได้ มันจังอันนี้
จะเสียแล้วตะปู นำบ่ได้เลย
ได้คือกันกันว่ามันเฮาตอกแล้วเฮาทบ
แล้วจังใส่ลำเด็มแล้วบ่ได้ ตัวใหญ่มันน่ะ
เฮาตอก อันนี้ ตอก สังกะสีฮะตะปูตอกสังกะสีมันจังบ่ได้ใส่แม่มัน
นี่เอาให้นี่เว้ยก็ได้นี่
โดย
เอ็ม150
แม่น150เฮ็ดแว่ก็คักคือกัน แม่นกันมันมีหลายแห่งคักแล้ว โดย ฝาขวดภายยังก็ได้นะแต่ว่า โดย ระวังมันหักได้ ใจ
อยู่
โอ้ยเนาะนอนอยู่ว่าเมื่อคืนนี่ข่อยถามเจ้าแน่
บ่ได้นอนบ่ได้นอนผู้แพทย์เลย
เบิ่งนี่ข่อยเบิ่งนี่ไปบุญแน่เมื่อคืนนี่
คันบ่เฮ็ดแบบซี่ก็ถึงเจ้าสิบ่หัวเนาะ
โดย ไปบุญนะเมื่อคืนนี่บ่ เขาอีกต่อเขาอีก
ไปบ่
ต่อเขาอีก
มาสิมาจับบัตร
ตะปูนี่ตะปูอันนี้ โดย ปูตอกสังกะสีนี่ สังกะสีก็ยังเหลืออยู่9แผ่นพี่น้องเอ้ยตอก9แผ่นก็จบเลยบาดนี้ ทางนั้นก็เฮ็ดเรือนครัวทางนี้เฮ็ดห้องนอน
ทำสิ่งนั่นเลยเนาะ
โดย บ่ปลุกให้ไหม้ก็อยู่ได้เลยนะซำนี้นะ
มันเดือก็ ไม่ตอกนั่นก็ตั้งขังขึ้นไพ่ให้เรา
โดย
ไว้เราขังขึ้นไพ่ให้ มันข่อยได้ข่อยบอกขังขึ้นไพ่ไม่ทู่นี่
โดย
โอ้ย
บ่แห้งเฮ็ดสิ
บอกของข่อยเวียนอีกแล้ว ข่อยจะได้เอาเมื่อเฮือนบ่แม่นเลย อันทาเบียร์
เอาเยอะบ่มี
ฝากระทิงแดงบ่มีบ่
ฝากวดนะ
ฝาขวดฝานี่เนี่ย
ข่อยก็ บักบื้อเลย
โอ้ชงมึงชงคืองอนคือหยังกันแท้มื้อนี้ผมบ่ได้งอนได้หยังกันบ่ ฮะ
จักสิงอนกันเนาะโหมันก็เบิ่งมันก็ใส่แว่นข่อยก็ใส่อันนี้เนาะสิงอนแต่เก่ายังกลัวนี่นะแต่เก่า หน้าอ่อนนะ เอาให้เอาเนาะ
โดย
งอนเนาะข่อยสิงอน ข่อยได้หายเอา
ตัวที่ช้าเนาะ40 50
ก็สิว่าชิบนึงบ่
บ่รอด
คนบ่ได้เต็มที่บ่นี่นะ
โอ้แล้ว
คำสิหายก็สิหายไปยังหายผีบ้าเนาะ เสียเสร็จ
คันช่วยว่าเต็ม50ก็แบบ49ที่นะ
40 ปลายนึง
หายผีบ้าตีคนบ้าขาคนเมาบ่ได้
โดย ว่าได้ไดไอ้ ฮะ เอาตอนนั้นชั่วกลัวบ่
เปลี่ยนแน่
เอา
เอาเพิ่มอีก3 โตนึงพอดีเป็น 50 โตรวมหมดเลยไหม
ฮะ ไม่50 โต เอาอยู่พี่เนาะ <laughs> เอ้ยข่อยเบิ่งอยู่ข่อยว่าคือนายบ้านนาควงที่ดอกว่าได้ยินบ่เอา ไอ้เตี้ย อ่านเบิ่งบ่คือว่านายบ้านนายควงนายบ้านควงว่ะ ปี๊บนายบ้านควง โอ้ยเนาะฮะ
นี่ไง
นี่เด้เราเขียนทางนี้เราเขียนทางนี้ เราเขียนทางนี้เนาะข่อยมาเบิ่งทางนี้ข่อยว่าเอ้า คือขีดมือโทนนายบ้านควงมาให้ข่อยว่า โอ้ยเอาแต่สิเป็นข่อยก็ได้เนาะ
เท่าอันว่านั่นบ่ เท่ายืดหรือบ่
เท่ายืด <laughs> พยายืด <laughs> โดย ฮะ เฮาก็อายุหลายแล้วก็เฮ็ดเอาในตัวใดมันทางไหนมันฮบมันบดมันหยังเฮาก็เฮ็ดทางมันบดก่อน ไปสิไปเฮ็ดทางมันนี่ เรียบร้อยบ่ได้ร้อยดอกบ่ได้กินดอกเบิ่งแล้ว
ลงสีกันเลย
ยังพอจะญาติกันค้อนตัวนี้เนาะ
โอ้
มันบ่ยากได้ตัวใดก็ได้
ข้ามประเทศได้นี่นะก่อน
ตัวใดก็ได้แต่ข่อย
บ่
ตัวใดก็ได้มันคือว่านักดีหัว
และห้องกลางใส่น้ำห้องกลางนี่ก็ได้ โดย
เฮ็ดเพราะว่าให้ลูกให้หลานเพราะว่า มอนบ่ไหลไปมอนบ่เตอะ
โดย
มอนบ่เตอะกับมันผากระตาดนี่
โดย
เด็กเนาะ
โดย
แหน่ คำบ่มี อันนี้มันว่ามันสิไหลแหน่ชื่อแล้วนอนกลางคืนช้าข่อยเพื่อนเนาะ
โดย
เอาบ่ได้จนตกหัวตาราง
<laughs>
ข่อยมักนอนควง
เด็กน้อยซำเนาะ
นิดหน่อยครับบ่ นอนมักนอนตีกับได้ข่อยได้
โดยกับหัวกับหางใช่บ่
กับหัวนอนกับหัวหาง เอาเทื่อกัน ตื่นชวนเมื่อมาว่าสิลุก พะเหี่ยวลึกจะกระผากตำพาหัว โป๊ะโลด
<laughs> เอามันแน่นมันหนาเลยเด้อบ่หลอดเด้อ ให้ลูกให้หลานอยู่มันแบบว่ามันอุ่นอกอุ่นใจแล้วนะ
ต่อมานี่
อิ่มนำสำราญอยู่ว่ากับข้าวกับน้ำก็ได้
เอออิ่มอยู่เว้ย
โอ้ย
ผมลา
บ่อิ่มสิไปไสเนาะ
ซ้ำนี่แหละบ้านเฮา
คาบหนึ่งเบิดว่านี่พี่น้องเอ้ย
กิน
ป้าขอยอมรับเลยว่ากับข้าวคันเฮาซื้อแบบนี้มานี่แพงอีหลีเนาะบ่หรอเนาะ แพงพี่น้องเนาะ
ยามเฮาซื้อ
เอาซื้อมาเฮ็ดเอาน่ะใครแน่
เอาเอ็นเอาหยังมาแกง
แม่น
จับน้ำจังได๋หลายคน
แม่น
กับไก่กับไก่เอาไก่นี่มาแกงเอา
แม่น ไก่ดิบมาแกงเอาเนาะ
เพราะว่ามันเพิ่นหลายคาบเลย
โดยสามคาบนี่บ่ไหวเด้เนาะ
บ่คือเฮาเด้อ เฮากินเฮาก็มากินอยู่เฮือนนี่อันนี้
โดย
เพิ่นบัด เฮายังว่าได้หาผู้หากินทางบ้านท่าก็มี
โดย
นี่เพิ่นบัดบ่ได้หาหยังเนาะ
แม่น ต้องให้มันทีๆเติบแน่ โดย โดย
ได้บ่ โอ๊ย ได้บ่ได้จากกระซับใช้
แม่นได้จังซับใส่นำหลังก็ได้ดอก
กระซับใช้มันบ่ได้
โดย
แน่นแล้วนี่
โดย ได้แล้วล่ะ
นี่สิเอาตัวสั่นมาใส่
เพราะให้ลูกหลานบ่ตกบ่
เออ
เปลี่ยนค้อนก่อน ค้อนนี่เหนื่อยแล้ว
บ่ไหวแล้วติ
มัน ก็ลูกให้หลานอยู่ครับ ไม่นะครับ
<laughs> เฮ็ดงามอยู่ดอกติ เออ
เอาไปแบกเอาอยู่ได้มันนี่นะ
โดย
มันเรียนใช่
ไม้แป้นนี่จักเม็ดบ่หลอดบ่4 เม็ดบ่ เอา มีดก็มันคมเนาะเข้าหรือมีดเจ้าเนาะบ่เนาะ
เข้าได้ มีดข่อยมัก ไปลงไปป่ามันข่อยสิได้อยู่นะ
โดย
ตำยังข่อยฟันสิดไปแล้วเนาะ
<laughs>
หักฟันไปแล้ว
โดย เจ้าคือบ่ตัวยาวคั่นแน่บ่ตัวทางนี้เอาบ่ใส่ก็ได้ตัวนี้เนาะใส่แต่ตัวนั้นก็พอละ
นี่ เทินไปว่าตัวนี้เนาะ
โดย ยัดเข้าไปหั่น
เนาะ ถึงแต่เนาะนี่เนาะ
ใส่ ยับเข้ามา
แม่นแล้ว
ยับเข้ามาเลย
ฮะ นี่นี่ ป้าเฮ้ย
นั่นแหละ
ก็มัน
แล้วก็ตอกใส่ ดิบมันโดด
กำอยู่เนาะ
โดย
กำเสียคนเย็นได้ ตัดขานี่พันหัวมือคอยอยู่เว้นนี่แหละ
<laughs>
ลิ้นจากแรกๆนี่ครับรถจับกำมือเขาแล้วคอยมือน่ะ
โดยวิ่งย่อเสานะพ่อ
เพื่อนมีแต่ว่าอ้าวโจมแล้วเนาะข่อยที่นิ่ง ทำรถไฟผ้ามันเนาะติดกับเสา
โดย
จุดนี้วะ น้ำหนักเจ้าเท่าไรเนาะ80ไปกำมือข่อยน้อยนี่ ไปเสาเลยโย่เสาไม้อัน
โดย
ไม้กระจ้าเนาะ
สักบุบไปเลยเนาะ
โอ้ยสั่งปุ๊บห้องบอกออก
โดย
แต่ว่ามีแต่ว่าเอ้าไปเอาตัว
ทางนั้นเขาก็เซาะให้มันน้อยลงไป เกี่ยงมันไกวแล้วยำต่ำหัวลูกหัวลานแล้วมันยังนอก
ว่าเนาะ
เนาะ เฮ็ดหยังเฮ็ดคักๆข่อยเชื่ออยู่ว่าเจ้าเฮ็ดคักแล้วเฮ็ดหยังเจ้าเฮ็ดดี เอาพี่น้องเอ้ย โดย น้ำในเป๊ปซุปเป๊ปซี่ก็บ่ได้เอามากินบ่คือซื้อมา2ขวดพู ไว้พุ่นก็ได้ดอกติอยาก
ให้ผู้เพิ่นยัง ไก่ลูกไก่เมีย
<laughs> เอาแต่ค่อยแท้เขาซื้อมา 2ขวดพุ่นได้ขวดลิตรบ่
เอาเนาะ
หลอด ขวดลิตรหรือขวด2ลิตร
ไก่ลูกไก่เมียเพิ่นกินเพิ่นบำรุง
ขวด2 ลิตร ขวด2ลิตร แม่นขวด2ลิตรป้า4 ลิตร
เฮายังว่าบัดเมื่อยังว่าเขาได้กินอยู่เด้
โดย
เดี๋ยวซะ
ยังพอได้กันไว้อยู่ติ โดยเอา งามแล้วงามแล้วเราเฮ็ดสากขบเบือบ่เขาเรียกแท้ นั่นแหละ ตอกลงไปบัดนี้
สม
ตอกตอกตอก ตอกให้น้องแน่โห
เล่มเดียวเรือกินนะอาจารย์เลย นั่นแหละต้องเล่มเดียวเรือกินแล้วว่ะ
ไปเร็วเทก่อนแล้วเนาะดึกเทคลานที่ก็คือว่าแล้ว
<laughs>
เนาะ ไม่เท่ากันแล้วครับเรากิ่งอะไรที่อะไรเนี่ย
เจ้าเคยเห็นเราอยู่บ่
โอ้ยยังสิบ่เห็นเนาะ บ่ได้บัง บ่ได้ว่า ไปหาอยู่ ยามออกไปหาอยู่หากินแล้วว่าโห อยู่ใส่ความรู้เนาะ
<laughs> โดย
อยู่วัดผู้สิมนี่ไปหากินอยู่วัดโคกอยู่ไรกันนะบ้านข่อย
<laughs>
คือว่าจะว่า
แม่นแม่นไหมเนาะ
แม่นเนาะ คำรู้บ่
โดย
เอายานางห่อยานางพี่ไปขายอยู่ตลาดสวรรค์พู้นก็ได้
โดย
บ่พืชมันนะ
บ่อึดหรอกนะกินอันแนวหาน่ะติ
ว่าเนาะ
โดย
อยู่นำเฮาชอบเฮาใส่แล้ว ไผสิว่าคำลูก คำไปรักบ่ได้ของหมู่น่ะบ่ได้
บ่แฮงติ
โอ้
เขาสิแจ้งจับเนาะ
เอาแล้ว
โดย
นี่แหละมันสิกุ้มเฮานี่แล้ว ลูกกุ้มหลาน
เอา
ก็บ่ข่อยก็บ่ว่าบ่ ก็บ่พืชมันสิดอกบ่แม่นว่า
โดย
บ่ว่านั่นดอก
กระเลื่อมซำนี้เลยพอดีงามนี่อาจารย์เอ้ย
ทำได้เนาะ
นั่นแหละพอดีงามเลยนี่
ข่อยก็เจ้าอยู่งาม
มา อองตองมาเลยนี่นะโอ้
เนาะเอ้ย
ยอองตอง สุดๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ เฮ็ดแล้วๆข่อยสิชวนแม่น้องนี่ดอกมานอนเอาเลิกเอาใช้
จับเลยจับก่อน
ได้ยินบ่บ่ลี
เฮ้ย
เฮ็ดแล้วๆข่อยสิชวนแม่น้องนี่ดอกมาเอาเลิกเอาใช้ว่ะ
แม่น มาชอน ความ ให้ลูกให้หลานเรียนบ่
เอ้าเพราะว่าทั้งเอื้อยเพิ่นให้แม่น้องนี่เรามาสอนหนังสือให้น้อง
แม่น
เพราะว่า
ก็ช่วงที่นั่นอยู่หรอก
ให้น้องเป็นหนังสือก่อนถึงเข้าโรงเรียนแล้วว่ะ ว่าเราสิจ้างแม่น้องนี่
เบิ่งช่วงสิแพงกันจับอีกหน่อยพวง
โดย แม่น้องนี่เราเอื้อยเราให้มาสอนหนังสือก่อนแล้วว่ะแม่น้องนี่มาอ่านฮะอ่านอัดเขียนก่อนแล้วว่ะ
ว่า
มาสอนอยู่นี่แหละ พาน้องนี่มาเล่นแถวนี้แหละ
ถือว่าข่อยมาเหตุการณ์ที่งานนำนี่ข่อยก็ บางทีข่อยก็สอนอยู่สอนลูกสอนหลาน
โอ้ย
สอนก็สอนปูปลาปูกอไก่กอกาอะไรเนาะข่อย ทำมาสอนภาษาฝรั่งโอ้ย เป็นแล้วแล้ว
โอเคโอเคเอาสบายดีพี่น้องเด้อเดี๋ยวขอยไปเอาอันสั่งไม้ก่อน
นั่น
โอ้ยเนาะพา
โอ้ยหัวตอกเลยนี่
ไอ้ทิ้งเลย โอ้ยผมเข้าใจอะไร
เห็นคือกินอยู่นะเห็นด้วยนะ
อ๋อเจ้าเอาสิเลย มาตอบเพิ่นนี่มึงแน่น่ะ มึงแน่จนบ้ำป้า
โอ้ย
หาเรื่องไอ้ข่อยมึงแน่หา พานี่มันเป็นน้ำพาเพิ่นเอามานี่โอ้ย เนาะ
อีน้องถ้าจับจังซี่จังซี่พี่น้อง
ข่อยก็ลืมชวนหัวมือ ทำมาแท้ข่อยเจ๊กเด้นี่
เออ
ข่อยเจอพาที่ดอกนี่
เออเออ
เจอบ่ข่อยบ่คิดช้าว่ามันสิเอาเข้าสิเนาะ
โดย โดย โดย
ป๊าดเกือบเลยนี่ ท่านเบิดเลยอันนี้คมเท่าไหร่เนาะ
สองนิ้วเลยเนาะ
อ๋อสองนิ้วครับ จำหนูถือกระตำมาได้เนาะ
เอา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 โอ้ยเนาะนะ โอเคโอเคเอาพี่น้องไงเนาะ
ข่อย
ต่อ
ให้เพิ่นมันให้ได้บ่
เอาขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจพี่น้องหมดสุขุสุคน
ว่าได้
ที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขกายสบายใจ หมุนมวลฮาในว่าเฮ็ดตูบพี่น้องเอ้ยมื้อนี้น่าจะแล้วเลยล่ะตูบน้องสมโอพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเนาะ
แล้วแล้ว แล้วดอกแล้วแล้ว
อ้าวพี่น้องเอ้ย
แล้ว ข่อยอ่านมาแล้ว
ไปอาณานี่ก่อนสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนขอบคุณขอบคุณเอ้ยใจดีเฮาที่เขามาชดมาซอยทางครอบครัวเฮือนซ่านน้องส้มโอขอให้เอื้อย กับครอบครัวเฮือนซ่าน จงอยู่เย็นเป็นสุขเด้อเอื้อยเด้อความเจ็บจะได้ความไข้จะมี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการ เหตุธุรกิจการงานยังอยู่ขอให้ร่ำให้รวยเด้อเอื้อยเด้อ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสบายดี <coughs>